สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงเนาะ หรือว่าเทปสะท้อนแสง เดี๋ยวลองแกะ สินค้าชมกันนะครับ อ่านี่นะครับ แพ็คมาก็ประมาณนี้เนาะ เป็น เอาไว้แปะกับตามเสาหรือว่าตามอะไรที่ว่า มือขึ้นครับ เอาไว้ ให้เวลาไฟเนาะกระทบมันจะสว่างตอนแสงก็ อันนี้สีเหลืองออก เหลืองๆเลยแหละ ไม่ไม่ได้เหลืองส้มเนาะ เป็นลายคล้ายๆเคปลานะครับ ก็หากใครสนใจสินค้าก็กดสั่งในตะกร้าได้นะครับ ไม่แพงนะ ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ